ครับผมขอคำแนะนำในการนำพระผงกระดูกผี ห้อยขึ้นคอด้วยครับ ข้อควรปฏิบัติอย่างไรครับนะคือคืออย่างนี้ผมถามท่านก่อนนะครับว่า จิตใจท่านเข้มแข็งไหม นะจิตใจท่านเข้มแข็งไหมนะเพราะว่าของพวกนี้นะครับนะของพวกนี้ เราจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะครับถ้าจิตใจอ่อนไหว ผมไม่แนะนำนะครับนะไม่แนะนำแต่ว่านะของพวกนี้มันส่งผลไวฮะ นะเขาบอกว่าของพวกนี้ส่งผลไวชาวต่างประเทศชื่นชอบมากเพราะว่านะพลังของพวกนี้เป็นพลังลี้ลับส่งผลไว แต่แต่การส่งผลไว ก็ให้โทษได้เหมือนกันฮะ นะมีทั้งคุณและโทษที่อยู่ในในตรงนั้นนะฮะอาจจะมีการส่งผลให้ท่านได้เจริญรุ่งเรืองให้ท่านมีเงินมีทองแต่ ท่านก็ต้องปฏิบัติในสิ่งที่ นะสิ่งที่ทำด้วยฮะ นะอย่างท่านก็ต้องอยู่ในใน ศีลในธรรมในยึดถือในการปฏิบัติของท่านนะที่ท่านทำอยู่ แล้วข้อสำคัญเนี่ยนะครับท่านได้อะไรมาเนี่ย นะท่านต้องทำบุญฮะ ทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศล นะทำบุญทำทานอันนี้สำคัญนะ นะสำคัญเพราะว่าเขาต้องการรับผลบุญรับอานิสงส์จากท่านเหมือนกันนะฮะ ท่านก็ต้องนะได้อะไรมาต้องไปทำบุญนะกรวดน้ำบ้างนะทำบุญใส่บาตรอะไรพวกเนี้ยหมั่นทำบุญน่ะ นะหมั่นทำบุญ นะของพวกนี้บอกตรงๆนะครับเขาเรียกว่าของแรง นะของแรงท่านก็ต้องอยู่กับของแรงได้บางคนอยู่ไม่ได้ท่านเห็นไหมบ้านบางบ้านเนี่ยมีเสาตกน้ำมันกลางบ้านบางคนกลัวนะ นะคนสมัยเมื่อก่อนบางคนบอกโอ๊ยกลัวไม่ได้บางคนเขาบอกดีสิมีไหมเขาอยู่ได้เขาอยู่เขารู้วิธีการอยู่เขารู้วิธีการไหว้รู้วิธีการขอรู้วิธีการเส้นการบอกกล่าว เขาอยู่ด้วยกันได้เหมือนกับคนเลี้ยง เลี้ยงสัตว์ดุอ่ะ ท่านเลี้ยงสัตว์ดุเนี่ยท่านก็ต้องอยู่กับสัตว์เป็นนะ ท่านเลี้ยงงูพิษน่ะท่านก็ต้องอยู่กับงูเป็นน่ะ ท่านก็ต้องนะแล้วนะงูพิษอาจจะช่วยท่านได้หลายอย่างนะครับ นะสุนัขดุนะท่านต้องอยู่กับเขาให้ได้อะรู้ใจเขาไม่งั้นเนี่ยถ้าท่านอยู่กับเขาไม่เป็นเขาก็กัดท่านเขาก็ฉกท่านนะก็เหมือนกันนะครับนะของแรงเนี่ยนะอยู่แล้วช่วยได้เหมือนกับคนเขา เขาเล่นของอ่ะนะถ้าเขาเล่นของแล้วเขาเล่นเป็นเขาอยู่ได้ นะมาเขาช่วยกันได้นะครับช่วยได้แต่ถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยนะฮะคือไม่เป็นเนี่ยผมว่าอย่าเลยนะครับเอาที่เอาที่เราอยู่อยู่ด้วยได้แล้วก็เป็น นะเพราะว่าสิ่งพวกนี้ เขาเขาต้องการฮะ นะเขาต้องการเหมือนกับที่เราต้องการ เขาต้องการสิ่งนะที่เป็นนะการสรรเสริญเยินยอนะของไหว้ของเซ่นไหว้ยังไงเขายังต้องการอยู่นะครับนะสรรเสริญเยินยอนะครับท่านก็ต้องบอกกล่าวเขานะฮะนะอะไรประสบผลสำเร็จท่านก็ต้องบอกกล่าวเขาฮะนะขอบคุณหรือแสดงความนะยินดีขอบคุณเขานะครับในการที่เขาให้ช่วยเราอะไรแบบนี้นะฮะท่านก็ต้องทำฮะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะครับทำบุญนะทำบุญก็ไปใส่บาตรทำบุญให้อะไรแบบเนี้ยไอ้ไรพวกเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสิ่งที่จำเป็นถ้าท่านอยากจะอยู่กับเขาได้ชาวต่างประเทศเขาก็เขาก็ก็ทำนะฮะเห็นไหมเขาเอาชาวต่างประเทศเขาเอา เขาเอากุมารทองไปเลี้ยงฮะ นะเอากุมารทองไปเลี้ยงคนไทยเนี่ยนะคนไทยไม่รู้นะไม่รู้ว่ากุมารทองเนี่ย นะเราเลี้ยงแบบแบบทั่วๆไปฮะนะกุมารทองของเราเนี่ยก็น้ำแดงอย่างเดียวฮะ น้ำแดงอย่างเดียวไปดูกุมารทองของต่างประเทศนะฮะนะเขากินนมฮะนะกินนมเผลอๆเขามีมีคอฟฟี่มีของหวานมีอะไรเต็มเลยให้นะมีของเล่นมาด้วยนะมีรถมีอะไรของเล่นเขามีให้นะครับนะแต่ของเราเนี่ยน้ำแดงอย่างเดียวครับนะน้ำแดงอย่างเดียวถูกหวยนะถูกหวยตั้งไม่รู้กี่งวดน้ำแดงฮะถูกก็น้ำแดงนะครับได้ก็น้ำแดงไม่ได้ก็น้ำแดงก็กินแต่น้ำแดงท่านคงคิดดูอ่ะท่านลองกินน้ำแดงทุกวันท่านเบื่อไหมเล่า นะแล้วท่านให้กุมารท่านกินน้ำแดงทุกวันจะเบื่อไหมล่ะนะของเล่นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะแต่ว่าชาวนะชาวต่างประเทศเขามีนะครับ นะบางทีเขามีของแปลกๆเขาไปซื้อในเซเว่นมาให้ <laughs> นะฮะมีของกินแปลกๆด้วยนะ อันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่เขานะเขามีความเชื่อนะเขาความเชื่อเขาทำเขาทำแล้วก็ก็เขาก็สบายใจแล้วเขาก็ได้นะ มันก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนเชื่อก็เหมือนกับเหมือนก็บอกว่าได้เจ้าไหว้เจ้าได้กินอ่ะเห็นไหมนะชาวจีนทำไมเขาเจริญรุ่งเรืองท่านเห็นไหม นะเขาไหว้หมดอ่ะ เขาไหว้หมดท่านไปดูเนี่ย นะพระจันทร์เขาก็ไหว้ นะดูสิ ฝรั่งนะไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ปีไหนเราเห็นมาไปเหยียบเอาเอาพะโล้ไปเหยียบดวงจันทร์น่ะ นะ คนจีนตะลึงนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะคนจีนยังไม่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์หรอกแต่ตะลึงเหมือนกันเขาไหว้ไหว้อยู่นะฝรั่งมันขึ้นไปแล้วไปเหยียบดวงจันทร์ซะเลยนะคนจีนงงนะเขาไหว้พระจันทร์ไอ้นี่ไปเหยียบนะครับแต่ว่าถามว่าพอรู้ว่าฝรั่งไปเหยียบแล้วเขายังเขาเลิกไหว้เลยไหมเขาบอกว่ามันคนละเรื่อง <laughs> เขาไม่สนใจหรอกนะเขาไม่สนใจเดี๋ยวนี้จีนส่งไปเองเนี่ยน่าจะไปเหยียบดวงจันทร์ทักกี่รอบเขาก็เขาก็เขาก็สบายฮะไม่มีปัญหาแต่ เขาก็ยังไหว้ไหว้ดวงจันทร์อยู่นะครับเห็นไหมประเพณีเขาก็ยึดถือปฏิบัติอยู่ก็ยังไหว้ดวงจันทร์อยู่ยังไหว้บรรส่งวันพระบุรุษ นะส่งเทพนะมีวิธีส่งเทพมีไหว้เจ้ามีอะไรอูเขาทำอยู่นะ เขาทำนะรถเลิศเนี่ยเวลาบรรพบุรุษเขาเสียชีวิตเขามีรถนะเผาไปให้มีบ้านเผาไปให้มีอะไรเห็นไหมไอ้นี่เป็นความเชื่อและความศรัทธาความเชื่อความศรัทธาเขาก็นะเขาก็ตอบแทนในตัวเขาอะอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่ตอบแทนเห็นได้ชัดคือความสบายใจของเขาความสุข นะความสุขที่ให้บรรพบุรุษเขาได้อะ แล้วเขาเชื่อว่าการให้ นะคือการรับฮะ เขาเชื่ออย่างนั้นฮะเขาเชื่อว่าการให้คือการได้รับฮะ ยิ่งให้ยิ่งได้ เขาเชื่ออย่างนั้นฮะอย่างของเราเนี่ยนั้นไม่ได้เชื่ออย่างนั้นน่ะแต่เขาเชื่ออย่างนั้นเขาบอกว่ายิ่งให้เขายิ่งจะได้ครับ นะเขาก็เชื่ออย่างนี้นะท่านก็เห็นอยู่นะครับ ไล่เกจิหน่อยนะครับนะที่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสมีหลายท่านหลายท่านบอกนะครับว่านะการที่จะ ได้สนใจเกจิองค์ไหนบ้างนั้นเนี่ยผมจะเอามาพูดคุยในรายการแต่ละองค์แต่ละองค์ที่ได้มีโอกาสนะได้มีโอกาสที่ได้เจอกับท่านและสัมผัสท่านแล้วก็มีโอกาสมาพูดคุยในรายการนะครับนะ องค์นี้นะครับยังไงก็ยังเป็นเป็นพระที่ ที่มีวัตถุมงคลออกมาแล้วคนก็สนใจในหมู่ลูกศิษย์ลูกหานะครับหลวงปู่ทีสำนักสงฆ์กระต่ายดอนนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษนะเหรียญนั่งพานถ้าเกิดท่านยังสนใจยังอยากจะได้ก็ลองลองหากันดูนะครับหลวงปู่ทีสำนักสงฆ์กระต่ายดอนนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษ หลวงปู่เจนะครับหลวงปู่เจวัดป่าวิเวกธรรมอยู่ที่กาฬสินธุ์นะฮะนะหลวงปู่เจองค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับนะไม่ธรรมดานะท่านยืนเสกองค์นี้ก็นะกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจเหมือนกันนะครับหลวงพ่อนวยวัดป่ายุบบุญญารามนะอยู่ชลบุรีนะครับนะหลวงพ่อนวยเนี่ยก็มีวัตถุมงคลออกมานะเยอะหลายรุ่นแล้วเหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันที่หาพอหาได้ตอนนี้นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อนวยหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับก็หากันได้นะครับนะแล้วเกจิตอนนี้ที่กำลังกำลังถูกถามถึงอย่างมากเนี่ยนะถามถึงอย่างมากนะครับหลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองอยู่ปาจีนนะครับแล้วก็หลวงปู่บุตรดาวัดป่าใต้พัฒนารามอยู่ที่สระแก้ววัตถุมงคลก็มีออกมานะครับหลายอย่างนะครับนะท่านก็ลองดูว่าท่านสนใจนะอย่างไหนอย่างไรนะครับนะส่วนหลวงพ่อพัดนะหลวงพ่อพัดเนี่ยวัดห้วยด้วนวัดทานทหารนะครับก็มีการเสกวัตถุมงคลแล้วก็มี นะมีทยอยออกมาอยู่นะครับใครที่จองไว้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะได้รับของกันนะครับสำหรับของหลวงนะหลวงพ่อพัดนะหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธนะก็มีออกมานะออกมาให้สั่งจองนะใครที่สนใจหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธระยองก็ไปหาบูชาได้ส่วนที่ถามเข้ามาว่าความเคลื่อนไหวของหลวงปู่แก้วสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้วปาจีนนะท่านนะช่วงก่อนท่านอาพาธนะครับนะข่าวข่าวก็เลยเงียบเงียบไปนะครับส่วนหลวงตาขึมวันที่ยี่สิบห้าผมจะไปที่วัดนะหลวงตาขึมนะครับนะเป็นงานมุทิตาท่าน วัดผักขะอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับนะส่วนหลวงปู่บุญศรีที่ท่านบอกว่านะเรายังไม่มีโอกาสไปนะครับอยู่ที่วัดสะแท่นนาดีปาจีนบุรียังไม่มีโอกาสไปนะครับนะตรงนั้นฮะนะหลวงปู่นินนะครับหลวงปู่นินวรลาโภวัดสว่างอารมณ์บางละมุงชลบุรีนะมีวัตถุมงคลออกมาน่าสนใจทีเดียวนะครับน่าสนใจมากนะเขาบอกว่าใช้เวลาเปิดจองไม่กี่วันรับของได้เลยรุ่นไหนท่านติดตามเอาแล้วกันนะครับนะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นครราชสีมาหลวงพ่อทองตอนนี้นะแรงมากคึกคักน่าดูเลยหลวงพ่อทองมีนักสร้างหลายคนนะครับไปขออนุญาตจัดสร้างและเปิดตัวกันค่อนข้างจะคึกคักนะครับหลวงพ่อทองนะหลวงปู่ศูนย์นะครับหลวงปู่ศูนย์วัดป่าอิสระธรรมอยู่ที่อากาศอำนวยสกลนครนะครับหลวงหลวงตาศูนย์นะครับหรือหลวงปู่ศูนย์เนี่ยคนก็ยังไปหาท่านเยอะนะครับองค์นี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันและหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับศิษย์พ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายนะองค์นี้เนี่ยปกติเนี่ยผมกำลังจะมีโอกาสไปหาท่านที่วัดแต่เผอิญว่าติดโควิดนะครับหลวงพ่อสุนทร นะวัดหนองสะเดาอยู่ที่หนองปิงนะหนองปิงหนองแคสระบุรีนะครับนะองค์นี้ก็ถือว่าเป็นเกจิที่เก่งองค์หนึ่งนะครับส่วนที่บอกกันเข้ามาเนี่ยผมยังไม่ได้ไปนะครับองค์นี้หลวงพ่อใหญ่นะหลวงพ่อใหญ่วัดปากป่าอยู่ที่ระยองอันนี้เป็นศิษย์สายพุทธาคมของนะหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าเหมือนกันนะนะครับนะส่วนหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาท่านอาพาธอยู่นะครับนะแต่ว่า แข็งแรงดีขึ้นแล้วนะครับนะหลวงปู่แพ้วนะหลวงปู่แพ้วสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงนะครับนะอยู่ที่พัทลุงนะครับตอนนี้ก็มีวัตถุมงคลออกมานะครับหลวงปู่แพ้วนะครับหลวงปู่แพ้วนะช่วงนี้ที่เราจะเห็นนะครับหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีที่มีวัตถุมงคลออกมาอยู่ในขณะนี้นะครับหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองหลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะครับอยู่ที่อุบลนะก่อนหน้านั้นมีขุนแผนพญาไก่เถื่อนนะครับนะพญาไก่เถื่อนอันนั้นนะท่านก็นะท่านก็ บูชานะบูชากันได้นะครับนะแล้วก็มีนะมีหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลอยู่ที่สุพรรณบุรีหลวงปู่นิ่มตอนหลังนี่นะหลวงปู่นิ่มนี่แรงมากเลยนะครับนะหลวงปู่นิ่มแรงทีเดียวนะครับนะหลวงพ่อสมชายวัดพงอากาศนี่อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับบางน้ำเปรี้ยวนะวัดท่านใหญ่ทีเดียวไปกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับนะหลวงพ่อสมชายศิษย์สายหลวงพ่อแจ๋นะครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับอยู่วัดโพสีสะอาดนะครับอยู่กาฬสินธุ์องค์นี้วัตถุมงคลก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับก็เปิดจองนะเหรียญเสมาราชันพยัคฆ์อยู่นะครับถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับนะ หลวงพ่ออำนาจนะครับสำนักสงฆ์เขาล้านนะเขาสามล้านอยู่ที่ชุมพรตอนนี้เปิดจองครุฑอยู่นะครับเปิดจองครุฑอยู่นะองค์นี้อยู่ชุมนะอยู่ชุมพรนะหลวงพ่อเชยถาวโลนะหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดอยู่ระยองนะครับมีเหรียญเจริญพรออกมาตอนนี้นะหลวงพ่อเชยนะครับหลวงพ่อเชยเป็นสายของหลวงพ่อชื่นวัดมาบขาเหมือนกันนะครับนะหลวงปู่ปันวัดหนองกระทุ่มอยู่ที่นครปฐมมีรูปเหมือนออกมานะครับนะหลวงปู่ปันนะหลวงปู่นนท์วัดเขาพานทูบนะอยู่ประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้หลวงปู่นนท์ก็มีวัตถุมงคลออกมาเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาแล้วก็พระกลิ่งนะครับนะเมื่อกี้ที่ผมบอกไปหลวงปู่แพ้วเนี่ยที่อยู่พัทลุงอ่ะออกล็อกเก็ตฤาษีป้อนนมนะครับนะล็อกเก็ตฤาษีป้อนนมนะครับส่วนนะอยู่ที่นครเนี่ยนะครับนครศรีธรรมราชนะครับหลวงพ่อเกษมหรือพ่อท่านเกษมเขมจาโลวัดมะม่วงตลอดอยู่ที่นครศรีธรรมราชทายาทนะสายพุทธาคมของหลวงพ่อท่านคิงนะครับพ่อท่านคิงนะนี่คือนะพระเกจิอาจารย์ที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวนะครับนะท่านสามารถจะดูแล้วก็ติดตามได้วัตถุมงคลที่เปิดให้สั่งจองในขณะนี้วัตถุมงคลที่เปิดให้บูชาแล้วท่านไม่ตกกระแสแน่นอนติดตามเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวครับนะ YouTube นะฮะ YouTube เนี่ย นะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ลงไว้ YouTube ภาษาอังกฤษฮะ K A M P W E N E W S คัมภีร์นิวนะครับคัมภีร์นิวนะครับฝากไว้ด้วยเอาละครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ